ถ้าเราทำงานคนเดียวเนี่ยมี clamp จับชิ้นงาน หรือ clamp ก้ามปูเนี่ยก็จะเหมือนมีคนจับชิ้นงานให้เราอีกหนึ่งคนนั่นเอง clamp ชิ้นงานตัวนี้เป็นแบบ
เอง
สิบเอ็ด นิ้ว เรียกว่าความใหญ่กำลังพอดีพอดีกับชิ้นงานทั่วๆไปกันเลยทีเดียวดูขนาด
เดียว
สิบเอ็ด นิ้วถ้าเทียบกับแขนของผมนะจะประมาณนี้เห็นไหมมันเป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะพอดีกันเลยพิเศษของ
มัน ไม่
clamp ก้ามปูเนี่ยคือระยะตรงนี้เห็นไหมส่วนโค้งตรงนี้เนี่ยจะอ้อมไปจับชิ้นงานของเรา
ส่วน
อย่างเช่นถ้าจะจับชิ้นงานกับโต๊ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะอ้อมไปจับชิ้นงานแบบนี้แต่ผมขอแนะนำเลยนะ
นี้
ถ้าตัวนี้ซื้อตัวเดียวไม่พอต้องมี สอง จะทำงานได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นเห็นไหมถ้าใช้
ตัว
สอง ตัวแบบนี้เราจับ clamp ก้ามปู สอง ตัวแบบนี้ชิ้นงานก็จะถูกล็อกแน่นไม่เคลื่อนที่ไปไหนทำให้เราทำงานต่อได้สะดวกทำงานคนเดียวง่ายๆสบายๆกันแบบนี้เลยที่สำคัญใช้งานง่ายและปลดล็อกไวด้วย
ชิ้น ที่สำ